กว่า
ที่ขังไว้นี่คือหมา
ในกรงครับอยู่ข้างบนไปก็จะเห็นเลย ก็ไอ้ที่เปิดแสบแม่นี่ก็ชอบไปกวนเขาด้วยแหละ ได้โอกาสมีคนช่วย ไปทำอะไรเขาสุกี้เขาเป็นแค้นอยู่นะ
หืม
ดีจ้ะ พอดีโยมก็หมามาเผากำลังเตาเผาหมากันอยู่
เออมีเตาเผาหมา
ดูไหมโยมเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ
ลงมาได้แล้ว สวัสดีเจ้า
เป็นของโลก ไม่ใช่ก็ได้โยมมันเป็น
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะไฟฟ้าของผลิต
เออนั่นหน่วยแก วันนั้นแกคุมบอมมุงอยู่เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ น่าสงสารไป นี่ของโยมตัวแล้วของวัดตัวหนึ่ง โยมก็เก็บจากปั๊มไปอ่ะ ใช้จ่ายมัน
อันนี้นี่ไอ้ที่รถชนนี่หมายถึงว่าเขาเอามาให้หรือว่ายังไง
ใครมาให้อย่าหมายถึงว่ามันเขาไม่ใช่หมาเขาหรอกแต่ว่าเขาให้ประสบเหตุแล้วก็เอาไปรักษาเสร็จแล้วก็มันจะมีความเมตตาก็เยอะอ่ะโยมแต่ก็ไม่มีที่ลงอ่ะ ก็ต้องเอามา
แล้วก็โควิดด้วย ตั้งแต่โควิดนี่เดือดร้อนเยอะไหมครับท่าน
โควิด โอ้พอได้เรื่องอยู่โยม กระตุ้นกันไปอย่างนี้แหละพอได้รอดตอนนี้ <laughs> ช่วงหนึ่งก็พอ เรื่องมูลนิธิหมาแสนสุขอะไรทั้งนั้นโยมยังไม่หมดเลยโยม แดงนะ นี่ก็ป่วยรถ ไม่เอาลูก
ท่านตั้งชื่อว่า
หนังสือ หนังสือมาให้เหรอโยม มันเกิดแล้วโยม เดี๋ยวโอเค โยม วันที่ 11 สิงหา 2520 ได้มาทำกรอบบนเสือ ขอบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจงอำนวยพรบุญบารมีที่ได้กระทำมาแล้วในอดีตชาติปัจจุบันนี้จง
รับทุกแต่ตอนนี้พิเศษหน่อยนึง
เอวังโมโสตินางเปตา
อืม
เขาเอาไปรักษาเสร็จแล้วพอ
มีหนังสือเล่มหนึ่ง
ดูได้แล้วก็เขาไม่มีที่เอาไปก็ต้องมาไว้ที่วัด
ไปช่วยกัน
เอาไปปล่อยที่เดิมก็ดูแลที่นี่มา7-8 ปีแล้วค่ะ
อืม
ทำทุกอย่าง ตั้งแต่สัปเหร่อ
อื
<laughs> ทำทุกอย่างค่ะ
ม
ดูแลหมาป่วย ก็ช่วยกันมีอยู่กัน2 คน จะช่วยกัน 7-8 ปีแล้วทำที่นี่ ไม่มาก็เป็นห่วงหมา เป็นส่วนมากก็ เราจะฉีดยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบเชื้อ
อืม
เขาเอาไปแจกที่โรงพยาบาลคน เอา ที่อื่นเขาไม่เท่าไหร่มีกัน
อันนี้เงินส่วนตัวเราซื้อ
ที่โยมมากันนะเกลี้ยงเลยกับเนี่ย
วัดในไหนไปค่ะ
ครับ
มันโดนยึดไปแล้ว
แมวไง แมวน้อยเขามาที่แม่ฉีดยาให้ลูกนะคนดีของแม่นะไม่ดื้อนะลูก นี่เห็นไหมหนูเป็นแผลลูก
โยมเนี่ยตอนนี้
ตรงนี้ฉี่เขาจะไหลตลอด ถ้าเราไม่
ถ้าพูดถึงว่าตอนนี้ความยากลำบากของท่านที่ว่าเลี้ยงไว้เยอะๆมีผลกระทบโดยเฉพาะโควิดเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
มันเรื่องอาหารนะจ๊ะอาหารก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องอาหารแล้วก็ยาที่เขาเจ็บป่วยนะ มันขาดความต่อเนื่องอะโยม พอจะได้ออกสื่อไปทีหนึ่งก็ได้พอมีคนอุดหนุนมาช่วยครั้งหนึ่งแล้วก็เงียบไป
วันนั้นอาหารมีแค่
อาหารมันก็เหลือไม่มากอยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งตอนนี้นะ พอได้สัก30กระสอบอาทิตย์หนึ่งวันละ4กระสอบที่ใช้อยู่
พยายามให้ 10 ถุง
อืม ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับต่อแต่ละครั้งในการดูแล
มันกระสอบหนึ่งมันก็ตก500อะโยม วันละ 2,000 ละค่าที่ว่ามันต้องเลี้ยงดูกันทุกวันเนาะ แล้วค่าใช้อย่างอื่นยังไม่ได้คิดนะแค่อาหารอย่างเดียวนะ 2,000 ค่าคนดูแลบ้างอะไรบ้างก็ค่าตอบแทนเขาเล็กๆน้อยๆโยมคนละ300เนาะ2 คนก็600ค่าน้ำค่าไฟไม่ได้คิดนะต่างหาก
อืม
มันก็อยู่ในตาวัดประมาณนี้โยม แต่ถ้ามาเจ็บป่วยอีกมันก็หนักอ่ะโยมต้องไปโรงหมอหาหมอหาอะไรนั่นลำบาก
ท่านอยาก ก็คือตอนนี้ต้องท่านอยากฝากถึงผู้ใจบุญยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะให้ บริจาคช่วยกันนะคนละร้อยละร้อยอะไรนะโยมนะไม่ต้องเยอะ ขอให้ได้จำนวนคนเยอะๆอะไรเงี้ย ก็พอได้ตู้ไปให้มันออกพรรษานี่ไปนะ
ตอนนี้เหลือกี่ตัวครับท่าน
เหลือที่โซนนี่ ทั้งที่หมดวัคซีนฉีดไป6โรคนี่มันเหลืออยู่ประมาณ260กว่าตัว ที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันมากกว่านี้แต่มันเสียชีวิตไปเยอะ โรคหัดมาระบาดช่วงนั้นตายไปเดือนก่อนนู้นนะโยม
ส่วนใหญ่นี่เป็นหมามาจากไหน
ส่วนมากเป็นหมามีปัญหาหนึ่งอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่สถานที่โรงเรียนอยู่ โรงพยาบาลเนาะมันก็อยู่ไปเพราะเนี่ยหมาพวกเนี้ยแล้วก็หมากัดไก่หมาไล่รถ คือหมามีปัญหาทั้งนั้นโยม
เขาก็เลยมาปล่อย
เขาก็ต้องเอามาไว้ที่เนี่ยไม่รู้จะไปไว้ไหนโยม เขาก็ไม่อยากทำลายชีวิตเขาเนาะ บอกอย่างน้อยให้หลวงพ่อแต่ว่ามันก็หนักเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารการกินนะโยม จริงโยมเขาเอาหมามาด้วยเอาปัจจัยมาให้ก็ เล็กเล็กน้อยเนาะ แต่นี่มันต้องอยู่ยาวนานนะโยมปัญหามันตรงเนี้ย ถ้าอยากจะให้ญาติโยมช่วยกันเรื่องค่าอาหารไม่ต้องมากหรอกเขาเล็กๆน้อยๆบริจาคเข้ามาในบัญชีของหมาเขาโดยตรงนะโยม